กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมเกมใหม่ล่าสุดนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านว่า Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะฮะว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะไปดูได้ที่ www.topup.com นะเพจไลน์แอด Facebook เว็บไซต์ตามนี้เลยนะครับผม มีไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Solo Leveling เนี่ย Black Clover ทุกเวอร์ชัน Sword of Cavalier นะฮะอีกเยอะแยะมากมายนะฮะไปดูได้ที่ร้านเรานะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up ไม่มีการ refund นะครับผม เอาละครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดมาแล้วนะครับพร้อมภาษาไทยด้วยเนี่ย ได้เฉพาะAndroid APK นะส่วน iOS น่าจะยังไม่มานะผมเนาะ ใครชอบแนวนี้ก็ไม่ควรพลาดนะ ชอบตรงแม่งเอาภาษาไทยมาด้วยนะครับผม แล้วก็โค้ดแจกอย่างเยอะนะ นี่ดู cutscene นะโอ้โห โคตรแจ่มเลยครับผม อะไรมันจะขนาดเนี่ย นี่มาถึงให้สุ่มการ์ดฟรีเลยนะ เกมนี้มันต้องสานต่อเนี่ยชาวจูจุสึ โดยเฉพาะน้องเซน ตื่นเต้นแน่นอนเนี่ย นี่ชิลาโอชิเนี่ยทำไมชื่อ ไม่ใช่นะ ชื่อเหมือนมันใช่เหรอวะ ไม่รู้ผมจำไม่ได้ผมเรียกแต่น้องตะปูเนี่ย มีการันตีให้ด้วยเนี่ยแวบๆเห็นแล้วเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์เปิดระบบกันนะครับ อันนี้ทำ ID ไว้ก่อน ภาพสวยมาก นี่ครับเนียนมากนะฮะ มีระบบข้ามด้วยเหมือนไอเดียทั่วๆไปนะโอเคนะ ตอนเวอร์ชั่นหลักไอ้นี่ลูกรักผมเลยนะ <laughs> น้องตะปูนะ โคตรเท่ เกมมาสอนให้อัพเนี่ย เดี๋ยวใส่โค้ดมือหงิกแน่ไม่ต้องห่วงนะ นี่โอ้โหภาพแม่งโคตรดูดิ <laughs> ขนาดยืนเฉยๆยังขยับค้อนควงค้อนด้วยไหม ไอ้ยาเนี่ย โอ้เกมดีมา2เกมเลยนะเดี๋ยวผมลงอีกคลิปนึงต่อเลยเนี่ย ของใหม่ ใครๆก็ชอบ <laughs> เอาละฮะ ปลดล็อกยัง โอ้ยนี่ tier B เลยเหรอ ปะโถนะฮะ น่าจะอัพขึ้นมาเป็น tier A ได้ เกมเพิ่งเปิดนะใช้ Android นะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะฮะลงคลิปปุ๊บท่านจะได้เห็นว่า ว่าเล่นเซิร์ฟอะไรครับพี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่เป็นไง อ้าวแล้วเลิกสอนแล้วครับผม ด่วนเลยฮะ โค้ดมันเยอะนะดูดิโอ้สวัสดิการ คืออะไรวะ โอ้สวัสดิการการเติมเนี่ย <laughs> ฟรีหรือเติมเนี่ย อ๋อ นี่มีรับพลังงานเฮ้ย มันใช้พลังงานด้วยว่ะ โหดีนะผมทำคลิปไปพอดี อย่าบอกนะไม่มีกล่องไอเดน คล้ายๆเนาะ แต่อันนี้เวอร์ชั่นใหม่ไม่รู้มีอะไรบ้างนะ เอาไปใส่โค้ดก่อนดีกว่าเรา จะได้รู้ว่าได้ตัวอะไรเนาะ ล็อก คำสั่งลบอ๋อ ล็อกอิน วันแรก10ใบแจกพี่หมี tier S <laughs> login 14วันโอ้ทำหมีได้เลยอ่ะรีหาหมีก็ได้นะจริงๆอ่ะใครจะรีนะครับ อันนี้ใครโอ้มีเติมตังค์ด้วย ไม่ยากหรอกเวอร์ชันนี้ตัวไหนเก่งนะลองดูก็รู้ <laughs> นามิ อ่ะไม่มีอะไรละเดี๋ยวผมหาที่ใส่โค้ดก่อนนะ เปลี่ยนบัญชีเปลี่ยนรหัสโค้ดแรกนี่ไง ภาษาเกรด เอาเลยครับผม มาเริ่มกันเลยว่าได้อะไรบ้างนะ เผื่อคนจะเห็นแล้วอยากจะโหลดมาเล่นนะโอ้โห อันนี้มันโค้ดวันพีซนี่หว่า <laughs> เนี่ยมันเขียน OP อ่ะ นี่ โค้ดแรก3ใบนะผม อันนี้3ใบนะ เดี๋ยวผมช้าหน่อยนะใส่โค้ดเนี่ย เฮ้ยมันโค้ดวันพีซนี่หว่าทุกคนแม่งใส่ได้ไงวะ ผมจำได้เลยเนี่ย ดูดิ <laughs> เขียนวันพีซเต็มๆเลย อันนี้ใบกระชาดีด้วยนะครับนี่ เอาละพายุเข้าบ้างแล้วร้อนมาหลายวันเนี่ย นี่10ใบ โทษทีผมใส่ผิด มันดีตรงมีภาษาไทยเนาะ เวอร์ชั่นนี้แบบ จุกเลยแหละอันนี้คนชอบแน่นะ โอ้โห ผมว่า มีลางสังหรณ์เกลือนะเนี่ย เพราะมันแจกโค้ดเยอะไง กลัวมันจะออกแบบ ไปทั่วนะฮะ ได้เยอะนะเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวนะผม จะได้รู้ไปเลยได้อะไรบ้าง โอ้โห ไม่มีโค้ดเรียงง่ายๆเลยเหรอ นี่ง่ายครับ OP6 ได้อีก3 OP7 มาครับ OP8 มาครับ ฟรี5 star เฮ้ย ไม่แน่นะ แจกตัวหรือเปล่า โอ้ไม่ได้แจกตัวครับผม คุณด้วยไอเทมเหมือนคุณเนาะ อันนี้มันเขียนว่าฟรีตัวละครนะ แจกเพชร ไม่รู้เพชรหรืออะไรนะสีฟ้าๆนะ เดี๋ยวเดาไปก่อน มาแล้วครับ10ใบ มาแล้ว หายไปนานตอนแรกเปิดได้10 10นี่3 3เงียบเลย นี่ฮะไอใบ ไอเนี้ยมันน่าจะเป็นใบพิเศษนะแดงๆ นี่ครับได้แล้ว9นะฮะที่ผมเห็นนะ แต่ตู้มันจะให้เปิดหรือเปล่านะต้องแบบบางทีอาจจะเวลไปถึงก่อนหรือรอกิจกรรมมาอะไรเงี้ย เถอะเนาะเดี๋ยวเขาไม่แจก ลัคกี้88นะฮะ กูด99โอ้โหมาถึงที่โค้ดที่21ฮะมี27โค้ด ใส่ได้ทุกโค้ดเลยนะครับผมตอนนี้ โอ้โหนี่ยิ่งแจ่มเลย มันแจกแต่ใบขาวอ่ะ อันนี้วันพีซ3322โอเคเลยเนี่ย ได้แล้วใบแดงครบ10ใบ ได้มาอีกครับ ใกล้จบแล้ว น้องๆ พี่ใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างเลยว่าได้อะไรบ้าง ดูดิ ถ้าเปรียบใบขาวต้องดวงดีถึงจะเปิดได้นะผมว่านะ ไปหามาอีก5ใบ ใบแดงนะ เอาแล้วครับใกล้จะหมดแล้ว ต่อไปโค้ดสุดท้ายฮะ ดูดิว่าจะเค็มจะเกลือจะรั่วยังไงผมก็ไม่รีอ่ะ <laughs> ตามมีตามเกิดอ่ะขี้เกียจใส่โค้ดเนี่ยผม หรือใครจะใส่โค้ดแดงก็ได้ไม่แน่นะ ไม่รู้มันให้ตู้สุ่มเลยนี่ครับสุ่มกระชา นี่ไงตู้แดงให้สุ่มจริงด้วยการันตี100นะฮะ โอ้โหเลือกเอาเลยตามความชอบใครเก่งไม่เก่งเนี่ย ต้องเลือกก่อนครับต้องเลือกก่อนอันนี้ก็ เฮ้ย ตู้นี้ดีเหมือนกันนะเนี่ย เอาไงอะ <laughs> รันตี100มันเปลี่ยนได้นะครับเราไม่รู้ว่าใครเก่งอะตอนนี้ ใช่ไหมต้องไปอ่าน skill ครับผม ไม่กล้าเลยอะ อันนี้ผมยังไม่กดแล้วกันเนาะกดใน stream แล้วกัน ดูอันนี้ก่อนแล้วกันนี่ ตู้ธรรมดาเนี่ย อันแรกก็เค็มซะแล้ว อ้าวไม่เค็มว่ะ สองตัวซ้อนเลย สีมันไม่ออกอ่ะดูดิ มันไม่รู้ว่าอันไหนอ่ะ มันต้องดูตอนพุ่งหรือเปล่าเนี่ย ผมมองไม่เห็นเลย เมื่อกี้ผมได้ S ปลอมด้วยนี่หว่าสองตัวเนี่ยผมเห็นแล้ว เป็นตัว A แสงมันแตกยังไงวะ โอ้เค็มเหลือเกิน เพราะคุณลุนช่องเค็มปีเลย เสียงเปิดนี่มันวันพีชจะชัดนี่ได้อีกแยะอะไรวะ บางตัวชื่อก็แปลไม่เสร็จนะเนี่ย แปลแบบทรานสเลท แตกบ้างไหม โอ้อะไรวะเนี่ย สงสัยต้องครบ100มั้งครับถึงจะแตก เค็มปีเลย ไม่ออกตัวใหม่ไม่ออกตัวอะไรที่มันน่าใช้ หรือจะออกอะไรก็ได้นะ ผมว่าต้องรีเปิดใบแดงอะ ถ้าไม่ได้ตัวก็ต้องรีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ต้องเปิดเลยก็ได้เปิดที่หลังก็ได้ จริง เกมนี้นะใครจะเล่นถ้าจะรีนะ รอตู้แดงนี่หว่า เปิดตู้แดงไม่ต้องเปิดตู้เนี้ย หาโค้ดที่มันใส่ได้แต่ใบแดงดูในคลิปผมอันไหนที่มันใส่ได้ใบแดงจดไว้ จดไว้แล้วก็ ใส่แต่ใบแดงแล้วก็รีง่าย ต้องรีวันนี้นะเพราะไม่รู้มัน reset กี่โมงนะฮะ วิได้เม็ดอะไรมาด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนหวังว่าพรุ่งนี้คงจะร่วมสนุกใน stream กันด้วยนะฮะสวัสดีครับผม